สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านนะครับ หลังจากที่ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ทางฝั่งของแพรวพราวครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็บอกข่าวดีนะครับว่า อ่าเคสนะครับที่แพรวพราวฟ้องนะครับศาล ได้ อ่าประทับรับฟ้องเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับอยู่ในขั้นตอนของการ ขึ้นศาลที่เนี่ยพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับทุกท่านนะครับ ทางฝั่งแพรวพราวเนี่ยก็บอกว่าเป็นข่าวดีนะครับ อ่า เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็ โบกันใหญ่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับอีเซียมโพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่า แพรวพราวนะครับในคดี ที่ถูกเลดี้ฟ้องในส่วนของโพสต์ทะเบียนราษฎร์นะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดอีเซียมโพสต์แบบซี่นะครับบอกว่าแพรวพราวพยายามกดดันให้เลดี้ถอนฟ้อง แต่เลดี้ไม่ถอนฟ้องนะครับพี่น้องนะครับในคดีแขวนทะเบียนราษฎร์นะครับ เพราะพี่เลี้ยงเด็ก ก็โดนด้วยนะครับ เพราะไปแชร์โพสต์ที่ แพรวพราวโพสต์นะครับ เลดี้มัน รวบดึงหมดวันนั้นใครบ้างเฟซจริงญาติใครแพรวพราวที่แชร์โดนหมดนะครับ นางถึงดิ้น แบบนี้ไงนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีเซียมก็โพสต์ต่ออีกว่าศาลให้ไกล่เกลี่ยในคดีแพรวพราวนะครับ โดนเลดี้ฟ้องในส่วนของทะเบียนราษฎร์นะครับ แล้วก็อีเซียมก็บอกว่าศาลให้ไกล่เกลี่ยรอบแรก ต่อรองเอาหนึ่งล้าน ยอมถอนฟ้องนะครับ แต่เลดี้นางไม่ยอมนะครับ รอบสองไกล่เกลี่ยอีกเลดี้ก็ยืนกรานไม่ยอมนะครับ รอบที่สามรอบสุดท้ายนะครับ แพรวพราวลด ราคาลงมาจากหนึ่งล้านเหลือหนึ่งแสน ให้เลดี้ไปถอนฟ้อง คดีแขวนทะเบียนราษฎร์นะครับ ถึงจะยอมถอนฟ้องให้ปาดพี่น้องนะครับ แล้วก็ให้เหตุผลว่าจะเอาเงินนะครับที่ได้จากเลดี้ไปจ้างทนายนะครับพี่น้องนะครับไปให้ทนายที่จ้างมาประมาณนี้แหละพี่น้องอีเซียมเพิ่นก็โพสต์มาแบบซี่นะครับพี่น้องนะเอาง่ายๆสรุปก็คือว่า ในส่วนของคดีนะครับของฝั่ง เลดี้นะครับที่ฟ้องแพรวพราวเนี่ย ก็ได้ไกล่เกลี่ยกันนะครับ แต่ว่าบ่ลงโตครับเพราะว่า ในส่วนของเลดี้ไม่ยอมนะครับพี่น้องนะครับ จะยืนการฟ้องอย่างเดียวนะครับ ไม่ยอมไกล่เกลี่ยนะครับพี่น้องนะครับ ถึงแม้ว่าแพรวพราวนะครับจะให้เงิน ก็ตามประมาณนี้พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้บ่จบง่ายครับพี่น้องนะครับเรื่องนี้ยาวแน่ๆนะครับในส่วนของสองคนนี่นะครับ มวยถูกคู่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับฟ้องกันไปฟ้องกันมาทุกท่านนะครับ อ่า เอฟ ซี เนี่ยเดือดสุดๆนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับดูแล้วผอ.ไม่ถอนแน่นอนนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับส่วนท่านนี้ก็บอกว่าโพสต์นั่นลบออกหรือยังนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าร้อน อีกแล้วนะครับส่วนท่านนี้ก็บอกว่า อ่า คนอย่างผอ.เขาพร้อมปะทะอยู่แล้วไม่ยอมขานะครับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าสมน้ำจุดจุดจุดปาดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับอ่านุบอกและข่าวสารมาบอกเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวเอามาฝากกับผมคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ